สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำสาคูถั่วดำน้ำกะทิ เป็นขนมน้ำกะทิที่ทำง่ายๆค่ะ ทำกินได้ทำขายดี เสร็จออกมาแล้วรสชาติอร่อย หวานน้อยมันนำ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
บ้านเราสตอรี่
ขั้นตอนแรกก็ให้เราเตรียมถั่วดำ 200 กรัมค่ะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็แช่น้ำทิ้งไว้เป็นเวลา 1 คืน อันนี้เนี่ยครบ 1 คืนแล้วนะคะ วิก็จะนำมาตักใส่ภาชนะค่ะ แล้วก็เอาไปต้ม นี่ค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ ให้เราใส่ถั่วดำลงไปต้มได้เลย ใส่ช้อนสแตนเลสลงไป 1 คันค่ะ หรือจะใส่ 2 คันก็ได้นะคะ คุณสมบัติของช้อนสแตนเลสเนี่ยเขาจะนำความร้อนได้ดีค่ะ ก็จะช่วยให้ถั่วดำของเราเนี่ยสุกง่ายขึ้น ต้มไปเรื่อยๆเลยนะคะ ใช้ไฟกลางค่ะ เวลาผ่านไปได้ครึ่งชั่วโมง ถั่วดำของเราสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลองใช้มือบี้ดูได้ค่ะ นี่ค่ะ สุกนิ่มดีแล้ว ก็ปิดแก๊สเลยนะคะ แล้วก็นำไปเทพักไว้ในกระชอนค่ะ ให้สะเด็ดน้ำ เสร็จแล้วนะคะ ถั่วดำต้ม ทีนี้เรามาทำในส่วนของน้ำกะทิ ตั้งหม้อค่ะ จุดไฟใช้ไฟกลาง ใส่หัวกะทิลงไป 350 กรัม น้ำเปล่า 150 กรัม น้ำตาลทราย 100 กรัม เกลือป่นครึ่งช้อนชา คนให้น้ำตาลทรายละลาย พอน้ำตาลทรายละลายแล้วเราก็ใส่ใบเตยมัดลงไป 2 ใบ พอน้ำกะทิเดือดแล้วกลิ่นของใบเตยหอมขึ้นมาแบบนี้แล้วเนี่ย ก็ให้เราปิดแก๊สได้เลยค่ะ นำไปเทใส่ภาชนะไว้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับน้ำกะทิ ใบเตยนี่ก็ตักทิ้งไปได้เลยค่ะ ทีนี้วิจะมาทำในส่วนของสาคูนะคะ เตรียมกระชอนมาค่ะ ใส่สาคูเม็ดเล็กลงไป 200 กรัม เราจะใช้น้ำแค่ล้างผ่านนะคะ น้ำเนี่ยก็จะช่วยซึมเข้าไปในตัวสาคู เวลาเราเอาไปต้มเนี่ยจะสุกง่ายค่ะ แค่ล้างผ่านพอเลยนะคะ แล้วก็นำไปพักไว้ประมาณ 2 นาทีก็พอค่ะ จึงเอามาต้มใส่ลงไปในน้ำเดือด ใช้ไฟกลางนะคะในการต้ม ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนนะคะ เราต้องคนด้วยค่ะ มิเช่นนั้นเนี่ยสาคูจะติดกันเป็นก้อน คนไปเรื่อยๆค่ะ จะคนบ้างพักบ้างก็ได้ แต่จะต้องคนนะคะ หมั่นคนเป็นระยะระยะค่ะ ผ่านไปเพียงแค่ 7 นาทีนะคะ เม็ดสาคูของเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อย ก็จะเป็นตาขาวขุ่นด้านในเล็กน้อยแบบนี้นะคะ ถือว่าสุกแล้วค่ะ ไม่ต้องให้ใสไปกว่านี้ มิเช่นนั้นจะเละเลยนะคะ ปิดแก๊สค่ะ แล้วก็นำมาเทใส่กระชอน ใช้น้ำดื่มสะอาดล้างเอาเมือกสาคูออกให้หมดนะคะ ล้างได้เลยค่ะสัก 2-3 น้ำให้เมือกสาคูออกให้หมดหรือออกให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ค่ะ อันนี้ถ้าบ้านใครมีเครื่องกรองน้ำนะคะ ก็สามารถเอาไปล้างที่ก๊อกน้ำได้เลยค่ะ แต่บ้านวิเนี่ยก๊อกน้ำไม่ได้ติดเครื่องกรองน้ำนะคะ ก็จึงต้องมาใช้น้ำดื่มสะอาดล้างเอาตรงนี้ค่ะ พอล้างจนเมือกออกหมดแล้ว เราก็เอามาเทใส่น้ำกะทิที่เราทำไว้ ตามด้วยถั่วดำต้มสุกค่ะที่เราต้มไว้ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คนผสมให้เข้ากัน แล้วก็ตักรับประทานได้เลยค่ะ น่ากินมากๆเลยนะคะ เนื้อกับน้ำเนี่ยพอดีกันเลย ไม่หลงเหลงแล้วก็ไม่ดูแน่นจนเกินไปค่ะ รสชาติอร่อยมากๆเลยนะคะ ถั่วสุกนิ่มดีแล้ว ความหวานก็หวานน้อยค่ะ มันนำ อยากให้ทางบ้านลองไปทำกันดู เมนูนี้เป็นขนมไทยที่ทำง่ายนะคะ ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดี วันนี้วิต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ